ความแรง ก็ใส่มะม่วงลงไปครับ มะม่วงเสร็จแล้ว ทีนี้มาปรุงเครื่อง ถั่วนาวป่น มาปรุง ใส่อีกสองช้อน แล้วก็พริกป่น เผ็ดๆหน่อย แล้วก็ผงนางฟ้า ขาดไม่ได้ แล้วก็ ต่อมาก็เกลือ ยำแบบไทยใหญ่ ก็อันนี้ผงปรุงรส แล้วก็อันนี้น้ำมัน น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันงานะคะ เออใส่หมดเลยเออ ไม่รู้เยอะหรือน้อยไม่รู้ใส่หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อือหือน่ากิน น่ากิน น่ากิน เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ มากินกัน น้ำลายไหล สุดยอดครับ